ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของกล่องไม้ ตัวนี้เป็นไม้เรือนเก่าครับ เป็นกล่องลักษณะเปิดข้าง มีความเด่นคือรังผึ้งจะไม่ขาดเวลาเราเปิดตรวจสอบเปิดดูเปิดเช็คเปิดถ่ายรูป ลักษณะกล่องจะเป็นลักษณะนี้ครับ ความยาวของกล่องด้านบนสุด ห้าสิบห้าเซน ความยาวด้านข้างด้านล่าง ห้าสิบเซน และความกว้างด้านหน้าและด้านหลัง สามสิบเซน เป็นรูปแบบนี้ครับ ก็มีบานพับสำหรับเปิดปิดได้ โดยลักษณะของรังผึ้งเราจะบังคับให้ผึ้งไปอยู่อีกมุมหนึ่งของกล่อง จะไม่ให้อยู่ในส่วนของฝาเปิด เวลาเปิดดูเปิดเช็คถ่ายรูป รังผึ้งก็จะไม่ขาด ทำให้ผึ้งไม่ช้ำและไม่ย้าย ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดตามคลิปครับผม สวัสดีครับ